พระคำคือชีวิต
FEBC Media Thailand ขอเชิญท่านรับฟังรายการ พระคัมภีร์ทางอากาศ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วิชัยโอดชงขัน
สวัสดีครับ ตอนนี้ศึกษาพระธรรมโยนา จะเป็นบทที่ 4 ซึ่งเป็นบทสุดท้ายครับ ส่งมอบบทศึกษา อธิบาย พระธรรมโยนาหรือเล่มอื่นที่เราศึกษาไป สำหรับคริสตชนและท่านที่สนใจฟรีไม่มีเงื่อนไขครับเป็นการศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ เขียนจดหมายถึงพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปณ24พระโขนงกรุงเทพ10110คุณผู้ฟังครับบทที่4ของพระธรรมโยนาเป็นบทสุดท้ายบทนี้ก็เหมือนกับภาคผนวก เพราะว่าตอนท้ายของบทที่3โยนาก็ทำหน้าที่เสร็จแล้ว ดร.เมกีผู้สอนรายการพระคัมภีร์ทางอากาศครับ ได้จัดแต่ละบทของพระธรรมเล่มนี้ตามตารางเวลาเดินทาง คือบทที่1โยนาออกจากอาณาจักรเหนือคืออิสราเอล คงจะมาจากเมืองกาดเฮเฟอร์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของโยนา เป้าหมายหรือว่าปลายทางคือนีนาเว และต้องใช้3บทกว่าจะมาถึงที่นีนาเว ตอนนี้ครับภารกิจก็เสร็จเรียบร้อย คนทั้งเมืองได้กลับเนื้อกลับตัวทิ้งความชั่วช้าหันมาหาพระเจ้า ดูเหมือนว่าหนังสือเล่มนี้ก็ควรจะจบ นีนาเวไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป แต่ บทที่4ครับปัญหาคือตัวโยนาเอง โยนามีปัญหา พระเจ้า มีปัญหากับผู้พยากรณ์ที่หลงหายที่ชื่อว่าโยนามากกว่าที่ มีกับเมืองทั้งเมืองที่เป็นคนโหดร้ายคนผิดคนบาปเป็นคนทารุณและไม่เชื่อในพระเจ้านะครับ ลองนึกดูนะครับถ้าเป็นเรา ได้รับเกียรติให้นำถ้อยคำของพระเจ้า พระเจ้าบอกเรานะครับให้นำถ้อยคำเนี่ย ไปยังนครนีนาเวซึ่งเป็นเมืองใหญ่ และเห็นผล ที่เกิดขึ้น คนทั้งเมืองกลับเนื้อกลับตัวเหมือนอย่างที่โยนาได้ทำได้เห็น ผมเชื่อว่าครับเราคงจะดีใจนะครับรีบโทรศัพท์ กลับบ้าน เราก็บอกคนที่บ้านว่าเกิดอะไรขึ้น คนในบ้านเมืองของเราก็คงจะโอ้ดีใจนะ ที่ สิ่งดีได้เกิดขึ้น เราก็จะชื่นชมยินดีนะครับ แต่ที่เป็นอย่างนี้นะครับรู้สิ่งนี้เพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมือนโยนา นึกถึงโยนาครับ โยนา ถ้าไปอยู่ในท้องปลานะครับ เราจะรู้สึกอย่างเดียวกับโยนา แต่การตอบของท่านเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับ ที่จริงเรา ไม่ได้อยู่ในท้องปลาเหมือนโยนาเรียกว่าไม่มีปัญหานะครับเหมือนกับท่านโยนาที่เจอ แต่เรามีปัญหากับโยนา ตั้งแต่ต้น โยนาได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าให้ไปทางหนึ่ง แต่ท่านมุ่งไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งเราไม่เข้าใจเราอ่านเราไม่มีประสบการณ์ไม่ได้อยู่ในสภาพของท่านนะครับก็ไม่เข้าใจ จนกระทั่งเมื่อเรา ศึกษาอย่างละเอียดวิเคราะห์ลงไปแล้วก็นึกถึงใจของท่านนะครับ โยนา เราจะเข้าใจ ตอนนี้ครับโยนามีจุดหมายปลายทางใหม่ ท่านออกจากเมืองนีนาเว และยินดีที่ออกจากเมืองนี้สักที ปลายทางของท่านคือต้นละหุ่ง ปลายทางของท่านคือต้นละหุ่ง โยนาออกจากเมืองและพบที่ซึ่งตัวเองจะไปนั่งพักสักครู่ เมื่อออกจากนีนาเวปลายทางคือ สถานที่ เล็กๆนอกเมือง และท่านจะไปถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ผมไม่รู้จักที่ที่ดีกว่าพระทัยของพระเจ้าที่เราจะไปได้นะครับและนั่นคือซึ่ง ที่ซึ่งผู้พยากรณ์โยนาจะไปถึง พระเจ้าพยายามให้โยนาเห็นด้วยมุมมองของพระองค์บทที่4นี้จะแสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าไม่แทรกแซงเสรีภาพในการตัดสินใจของเรา พระองค์ไม่บังคับเราในเรื่องใดเพราะว่าเราเป็นคนที่มีเสรีภาพที่จะเลือก ทำเรื่องที่พระเจ้า บอกหรือไม่ก็ได้เชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าก็ได้นะครับ พระเจ้าจัดการกับผู้พยากรณ์ที่หลงหายที่ดื้อและก็เกลียดชาวนีนาเวคือโยนาพระองค์โน้มน้าวให้โยนาเห็นด้วยกับมุมมองของพระองค์ โยนาไม่พอใจบทที่4ข้อ1เหตุการณ์นี้ไม่เป็นที่พอใจโยนาอย่างยิ่งและท่านโกรธ โยนาไม่ได้ ไม่ใช่รู้สึกไม่พอใจเฉยๆนะ ท่านไม่พอใจมากเลย ไม่พอใจมาก คำถามว่าไม่พอใจอะไร โยนาไม่พอใจเพราะว่าเมืองนีนาเวนะได้หันมาเชื่อพระเจ้าท่านไม่ชอบเรื่องนั้น ข้อ2ท่านจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าเมื่อข้าพระองค์ยังอยู่ในประเทศของข้าพระองค์ข้าพระองค์พูดแล้วว่าจะไปเช่นนี้มิใช่หรือนี่แหละเป็นเหตุให้ข้าพระองค์ได้รีบหนีไปยังเมืองทาชิต เพราะข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงก่อปอด้วยพระคุณและทรงพระกรุณาทรงกริ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและทรงกับพระทัยไม่ลงโทษ ข้อ2นี้บอกว่าท่านจึงอธิษฐานต่อพระเจ้า ครั้งล่าสุดที่โยนาอธิษฐานคืออยู่ในท้องปลา ตอนนี้ท่านอยู่นอกนครนินาเวนั่งอยู่ในที่ร่มและขออธิษฐาน แสดงว่าท่านไม่มีความสุขที่จริงแล้วท่านทุกข์ใจ เราอาจจะคิดว่านะครับ เป็นการไม่ถูกต้องนะที่โยนาเกลียดชังและ รู้สึกขมขื่นใจต่อชาวนินาเว เราอาจจะมีเหตุผลที่ดีนะ และว่านั่นคือเหตุหนึ่งที่ ไม่ต้องไปนีนาเว แต่ฟัง โยนาบอกเอาไว้นะครับ ในข้อ2ข้าพระองค์พูดแล้วว่าจะไปเช่นนี้ไม่ใช่หรือนี่แหละเป็นเหตุให้ข้าพระองค์รีบหนีไปยังเมืองทาชิต เพราะข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงกอบพอด้วยพระคุณและทรงพระกรุณาทรงกริ้วชาและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและทรงกลับพระทัยไม่ลงโทษ นี่แสดงว่าโยนารู้จักพระเจ้า รู้จักดีมากด้วย โยนาอธิษฐานกับพระเจ้าว่าข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรง กอบพอด้วยพระคุณ ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงพระกรุณาข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงกริ้วช้าข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคง และข้าพระองค์ทราบว่าแม้ว่าพระองค์ตรัสว่าพระองค์จะทรงทำลายนีนาเวใน40วัน ถ้านีนาเวจะหันมาหาพระองค์พระองค์ก็จะช่วยเขาเพราะนั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงทำเสมอ โยนารู้จักพระเจ้า ท่านบอกว่าข้าพเจ้าเกลียดชาวนีนาเวข้าพเจ้าไม่ต้องการให้พวกเขา รอด อยากจะให้ชิบหายไปเลย ต้องการให้พระเจ้าลงโทษให้สาสมกับความโหดร้ายของพวกเขา ด้วยเหตุนี้ครับท่านก็ไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งตรงข้ามกับเมืองนีนาเว โยนาบอกว่าถ้าชาวเมืองนี้จะหันมาพึ่งพระเจ้ากับเนื้อกับตัวและพระเจ้าช่วยเขา แต่อย่าไปเชื่อพวกนีนาเวนะ พวกเขาอาจจะแกล้งเฉยๆก็ได้นะแสดงออกแบบแกล้งเฉยๆก็ได้พวกอาจจะบอกว่า มาพึ่งพระเจ้า โยนาควรจะรู้ครับพระเจ้ารู้จิตใจ ของชาวนีนาเวและรู้ว่าพวกเขาจริงใจหรือไม่ แต่โยนาไม่รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยมีพระ ทรง มีพระคุณ และพระกรุณามากเพียงใดครับ ข้อ2นี้โยนาขมขื่นและโกรธมากนะครับดูข้อ3ข้าแต่พระเจ้าเพราะฉะนั้นบัดนี้ขอพระองค์ทรงเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสีย เพราะว่าข้าพระองค์ตายเสียก็ดีกว่าอยู่ ผู้พยากรณ์หรือว่าผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่สองท่านในพระคัมภีร์ก็บอกในเรื่องเดียวกันนะครับว่าพวกเขานี่ อยากให้พระเจ้าเอาชีวิตของพวกเขาบอกพูดอีกอย่างนะครับพวกเขาเกือบจะฆ่าตัวตาย มีผู้ยิ่งใหญ่สองคนเป็นผู้พยากรณ์นะครับคนแรกคือเอลียาครับหนีจากพระนางเยเซเบล เอลียาได้ทิ้งคนใช้ของท่านไว้ที่เมืองเบเอลเชบาแล้วก็เดินทางไป เมื่อท่านหมดแรงท่านก็คลานเข้าไปใต้ต้นซากและบอกว่าโอ้องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงให้ข้าพระองค์ตายเสีย เมื่อคนของพระเจ้าทำอย่างนี้ครับแสดงว่าคนนั้นหมดแรงฝ่ายกาย สมองจิตใจและจิตวิญญาณ ไม่เหลืออะไรไปเลย เกิดขึ้นกับท่านเอลียานะครับ เอลียายุ่งท่านได้ต่อต้านกับปุโรหิตของพระบาอัลบนภูเขาคาเมล ท่านได้อยู่ต่อหน้าผู้คน แม้ว่าส่วนตัวท่านเอลียานี่ชอบเรื่องตื่นเต้นและก็เรื่องเร้าใจครับแต่เรื่องนั้นก็ทำให้ท่านหมดแรงหลังจากนั้นไม่นาน ดังนั้นเมื่อได้ยินว่าพระนางเยเซเบลตามจับท่านนะครับ ท่านก็หนีไปในชนบทไปไกลๆเลย นั่นคือท่านเอลียา อีกท่านครับคือโยนาที่เราศึกษา ท่านโยนาได้ผ่านเรื่องสหัสขันธ์มา ประสบการณ์ในท้องปลานะตายไปแล้วนะ แล้วก็รอดมานะครับ ก็มีประสบการณ์ในเมืองนีนาเวที่น่าทึ่ง ท่านบอกพระเจ้าของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ และเมืองนั้นทั้งเมืองเนี่ยหันมาพึ่งพระเจ้า เหตุการณ์นี้ทำให้เขาคือท่านโยนาเนี่ยเครียดมากเกินไป ถูกเร้ามากเกินไปรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหมดแรง และอยากจะตาย เราหลายคนครับก็มาถึงจุดนี้ เรามาถึงจุดที่เรารู้สึกว่า โอ้ยยอมละ ไม่ไปต่อละรู้สึกว่าท้อนะครับมันเหนื่อยและหมดแรง และหวังว่าถ้าตายซะก็จะจบกันสักทีครับ เป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดนะที่จะทำ ยังไม่มีใคร ตายเพราะหวังอย่างนี้นะครับมีคนตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะแต่ไม่ตายเพราะว่า หวังที่จะตายครับโยนากำลังเสียเวลา พระเจ้าปฏิบัติกับโยนาด้วยพระคุณสังเกตว่าพระเจ้าปฏิบัติกับท่านด้วยพระคุณมากเพียงไรข้อ4ครับ และพระเจ้าตรัสว่าการที่เจ้าโกรธเช่นนี้ดีอยู่หรือ ดร.จี. ดักลาสให้คำแปล ท่านแปลข้อนี้ว่าการทำดี ทำให้เจ้าไม่พอใจหรือ พระเจ้าหมายความอย่างนั้นครับ พระองค์ตรัสว่าโยนาเราได้ช่วยชาวนีนาเวเพราะว่าเราช่วยมนุษย์ให้รอดเราช่วยคนบาป ถ้ามีความปิติยินดีในสวรรค์ที่คนบาปคนหนึ่งกลับใจหาพระเจ้านะครับ พวกเขาก็คงฉลองกันใหญ่บนสวรรค์เมื่อทุกคนในนีนาเวหันมาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็ถามโยนาว่าการที่เราได้ช่วยชาวนีนาเวเหล่านี้ให้รอดทำให้เจ้าไม่พอใจหรือ โยนาโกรธและไม่พอใจสังเกตว่าท่านทำอะไรนะครับข้อ5แล้วโยนาก็ออกไปนอกนครนั่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองนั้นและท่านทำเพิงไว้เป็นที่ท่านอาศัยท่านนั่งอยู่ใต้ร่มเพิงคอยดูเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นกับนครนั้น แล้วโยนาก็ออกไปนอกนครนั่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองนั้น ทิศตะวันออกของเมืองนั้นอยู่บนเนิน โยนาหาที่เหมาะๆนะสำหรับตัวเองกับบนเนินมองไปเห็นตัวเมืองชัดๆท่านไม่ไว้ใจชาวนีนาเวท่านคิดว่า พวกเขาเนี่ย คงกลับเนื้อกลับตัวไม่นานหรอกนะพอท่านออกมานี่พวกเขาก็ชั่วเหมือนเดิมนะและพระเจ้าก็จะลงโทษท่านก็บอกเนี่ยจะขึ้นไปบนเนินเนี่ยทำเพิงไว้จะดูสิพระเจ้าจะลงโทษนะครับ โยนาเป็นอย่างนี้ และท่านทำเพิงไว้เป็นที่ท่านอาศัยท่านนั่งอยู่ใต้ร่มเพิงคอยดูเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นกับนครนั้น นี่บอกว่าโยนาไม่เชื่อว่าชาวนีนาเวนี้จะกลับเนื้อกลับตัวจริงครับ ท่านก็คอยดูสิว่าไฟของพระเจ้าจะตกลงมาเผาผลาญเมืองนั้น พระเจ้าทำงานในโยนาครับพระองค์จัดการกับท่าน เรามีคำถามที่มักจะถามกันว่าครับ เราจะต้องรักก่อนที่เราจะประกาศข่าวดีกับคนนั้นหรือไม่ เราต้องรักกลุ่มคนหนึ่งก่อนที่เราจะช่วยเขาหรือไม่ สำหรับคริสตจักรคริสตชนนะครับ ก็มีคำถามว่าเราจะ รักคนกลุ่มหนึ่งที่เราจะไปที่เราไม่รู้จักนะครับไปเป็นมิชชันนารีที่นั่น ต้องรักเขาก่อนหรือไม่ โยนาอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีในจุดนี้ครับเพราะว่ามีเรื่องหนึ่งที่แน่นอนคือว่าโยนาเนี่ยไม่ได้รักชาวนีนาเวตั้งแต่แรกเลย ข้อ 6 และพระเจ้าทรงกำหนดให้ต้นละหุ่งต้นหนึ่งออกขึ้นงอกขึ้นมาเหนือโยนาให้เป็นที่กำบังศีรษะของท่านเพื่อให้บรรเทาความร้อนรุ่มกุ้มใจในเรื่องนี้เพราะเหตุต้นละหุ่งต้นนี้โยนาจึงมีความยินดียิ่งนัก และพระเจ้าทรงกำหนดให้ต้นละหุ่งต้นหนึ่ง ต้นละหุ่งต้นนี้กำหนดไว้อย่างเดียวกับที่พระเจ้ากำหนดปลาตัวนั้นนะครับถ้าไม่เชื่อเรื่องปลาก็คงไม่เชื่อเรื่องต้นละหุ่ง ครับแต่ผมเชื่อเรื่องต้นละหุ่งและก็เชื่อเรื่องปลาด้วย ต้นละหุ่งต้นหนึ่งงอกขึ้นมาเหนือโยนาเป็นที่กำบังศีรษะของท่านเพื่อให้บรรเทาความร้อนรุ่มกุ้มใจในเรื่องนี้ เพราะเหตุต้นละหุ่งต้นนี้โยนาก็มีความยินดียิ่งนัก โยนาก็ยินดีในที่สุดเพราะว่าต้นละหุ่งนี้มันโตวันโตคืนนะครับ คงจะไปที่ริมฝั่งแม่น้ำ ไทกริสแล้วก็ตักน้ำมารดต้นละหุ่งที่งอกขึ้นมานะครับในพื้นดินที่แห้งแล้งท่านก็นั่งใต้ร่มของต้นละหุ่งแล้วก็ผูกพัน ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของคนนะครับในประเด็นนี้เราจะเข้าใจโยนาได้ดีขึ้น เรื่องที่รู้สึกประหลาดใจคือคนเราเนี่ยผูกพันกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนด้วยกันโดยเฉพาะเมื่อยามโดดเดี่ยว ถ้าพวกเขาไม่มีใครรัก พวกเขาก็จะมีสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างเช่น สัตว์ หรือต้นไม้ให้รักนะครับ ตอนนี้โยนาไม่มีเพื่อนท่านไม่ชอบชาวนีนาเว ไม่มีใครในเมืองนั้นที่ท่านอยากจะไปพบท่านก็รู้สึกโดดเดี่ยว และขาดการสามัคคีธรรมนะตอนนี้ครับ พระเจ้าให้โยนาผูกพันกับต้นละหุ่งนะปลูกต้นไม้รักต้นไม้ สังเกตว่าพระเจ้าทำงานในใจของโยนาในข้อ 7แต่ในเวลาเช้าวันรุ่งขึ้นพระเจ้าทรงกำหนดให้หนอนตัวหนึ่งมากัดกินต้นละหุ่งต้นนั้นไปจนมันเหี่ยวไป แต่พระเจ้าทรงกำหนดให้หนอนตัวหนึ่ง หนอนตัวนี้ครับก็อัศจรรย์พอๆกับปลาใหญ่มากัดกินต้นละหุ่งต้นนั้นจนมันเหี่ยวไป หนอนตัวเดียวโอ้โห ไม่รู้ท้องทำด้วยอะไรกินเร็วเหลือเกินนะครับ กินต้นละหุ่งเพราะว่าหนอน มันกินต้นละหุ่งมันไม่รักหรอกนะครับโยนารัก ข้อ8เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วพระเจ้าทรงกำหนดให้ลมตะวันออกที่ร้อน ผากพัดมาและแสงแดดก็แผ่ลงบนศีรษะของโยนาจนท่านอ่อนเพลียไปและท่านก็ทูลขอว่าขอให้ท่านตายเสียเถิดท่านว่าข้าตายเสียก็ดีกว่า ครับอยากตายอีกแล้วครับข้อ9แต่พระเจ้าตรัสกับโยนาว่าที่เจ้าโกรธเพราะต้นละหุ่งนั้นดีอยู่แล้วหรือท่านทูลว่าที่ข้าพระองค์โกรธถึงอยากตายนี้ดีแล้วพระเจ้าค่ะ โยนาบอกว่าสิ่งเดียวที่ <coughs> ข้าพระองค์มี ที่มีอยู่นี้และที่สนใจคือต้นละหุ่ง งอกขึ้นมา ซึ่งพระเจ้าให้ตอนนี้หนอนมันกัดตายแล้ว รู้สึกโดดเดี่ยวอีก ข้อ10และพระเจ้าตรัสว่าเจ้าหวงต้นไม้ซึ่งเจ้าไม่ได้ลงแรงปลูกหรือ ไม่ได้กระทำให้มันเจริญมันงอกเจริญขึ้นในคืนเดียวและก็ตายไปในคืนเดียวดุจกัน พระเจ้าตรัสกับโยนาว่า ต้นละหุ่งนั้น ไม่มีค่าอะไรหรอกนะครับ สิ่งที่มีค่าคือจิตวิญญาณนะครับสิ่งที่มีค่า พระองค์ตรัสว่า เรารักคนที่ไม่เชื่อเราต้องการให้เจ้าไปหาพวกเขานั่นคือพระองค์ตรัสกับโยนาครับ โยนา ควรจะรักชาวนีนาเว ข้อ11ไม่สมควรหรือที่เราจะหวงเมืองนีนาเวนครใหญ่ซึ่งมีพลเมืองมากกว่า 120,000 คนผู้ไม่ทราบว่าข้างในมือขวาข้างในมือซ้ายและมีสัตว์เลี้ยงเป็นอันมากด้วย พระเจ้าบอกว่าเราหวงเมืองนี้ห่วงเมืองนี้ หมายความว่าเมื่อ พลเมืองว่ามากกว่า 120,000 คนนะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่าผู้ไม่ทราบว่าข้างในมือขวามือซ้ายคงจะ หมายถึงเด็กเล็กๆพระเจ้าตรัสว่าเจ้าไม่ต้องการให้เราทำลายเมืองนั้นไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้าสามารถรักต้นละหุ่งเจ้าก็สามารถรักเด็กๆในนีนาเวไม่ใช่หรือ เรื่องนี้ก็บอกนะครับ ดร.แมกกีผู้สอนพระคัมภีร์ทางอากาศท่านประยุกต์เรื่องนี้ครับคือท่านเล่าว่าท่านสอนอยู่ในสถาบันพระคริสตธรรมแห่งหนึ่ง แล้วก็เคยพูดเหมือนกับอาจารย์คนอื่นว่าถ้าคุณได้รับการทรงเรียกให้ไปเป็นมิชชันนารีคุณต้องรักคนที่คุณจะไปทำงาน ดร.แมกกีบอกว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้อย่างรุนแรงในตอนนี้นะครับแต่ก่อนท่านเห็นด้วย เพราะว่าคุณจะรักก่อนที่คุณจะรู้จักเขาได้ยังไง ดร.แมกกีบอกเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองก่อน ท่านไม่เคยรับคำเชิญไปโบสถ์ใดเพราะว่ารักคนที่โบสถ์นั้น ที่ไม่รักเพราะยังไม่รู้จักพวกเขาเลยนะครับ ไปเพราะรู้สึกว่าพระเจ้าเรียกให้ไปที่โบสถ์นั้นไปสอนไปประกาศ แต่ท่านยังไม่เคยอยู่ในคริสตจักรที่ไม่เกี่ยวกับห้องกับสมาชิก เมื่อท่านไปอยู่ก็เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็รู้สึกผูกพัน ท่านบอกว่าท่านไม่เคยจากคริสตจักรใดซึ่งไม่มีคนจำนวนมากที่ท่านรัก นะครับต้อง รู้จักก่อนถึงจะรัก บางทีพระเจ้าเรียกนะครับให้เราไปที่นั่นไม่จำเป็นว่าเราต้องรักเขาอาจจะไม่รักก็ได้แต่ไปถึงแล้วเห็นแล้วก็รักนะครับ เช่นเดียวกันครับพระเจ้าเนี่ยบอกข่าวดีกับคนมากมายในวันนี้นะครับบอกให้คริสตชนเนี่ยทำนะครับ บางคริสตชนบางคนบอกว่าต้องรักก่อน นี่เป็นเหตุการณ์สำหรับ เหตุเรื่องในโยนาครับ เนื่องจากว่าท่านโยนาเขียนหนังสือเล่มนี้ ผมคิดว่าสมเหตุสมผลที่จะบอกว่าหลังจากประสบการณ์นี้แล้วครับ โยนาได้ทิ้งต้นละหุ่งที่เหี่ยวและก็เข้าไปหาชาวเมืองนีนาเว และผมคิดว่าครับท่านร่วมยินดีกับพวกเขา ที่พวกเขาได้มารู้จักกับพระเจ้า ทำไมเราไม่ร่วม ในการให้ข่าวดีของพระเจ้าออกไปยังผู้คน อย่าคอยให้ความรู้สึกดีๆเข้ามาในใจหรือเกิดขึ้นก่อน อย่าคอยความซาบซึ้ง ที่ได้รับจากภาพเด็กกำพร้าหรือภาพที่เห็นแล้วเรารู้สึกสงสาร มีคนมากมายครับที่คอยเรื่องเร้าใจจากสิ่งที่สร้างอารมณ์ แต่บทเรียนจากโยนาครับจงนำข่าวดี ไปหา พวกเขา เพราะว่าพระเจ้ารักคน ถ้าเราจะทำอย่างนั้นครับ ผมรับประกันว่าเราจะรักคนเหล่านั้นด้วย นี่คือบทเรียนที่ โยนาได้รับในบทที่4นี้ครับ คุณผู้ฟังครับเราก็จบการศึกษาพระธรรมโยนา ฟังแล้ว ได้แง่คิดหลายอย่างนะครับนำมาประยุกต์ใช้ กับชีวิตของเราได้ ทางรายการจะเตรียมบทศึกษาอธิบายพระธรรมโยนาส่งมอบให้ท่านนะครับบทศึกษานี้มีค่ามาก มีค่าคือหาที่ไหนไม่มีนอกจากที่นี้ เขียนจดหมายรับได้ฟรีครับที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่ายทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ 086 522 9688
หัวใจ หัวใจมีแต่บาดแผล เพราะอะไรกันแล้วแต่ มีใครแค่บ้างไหม น้ำตา เหมือนไม่เคยจะหายไป ทุกคืนได้แต่ร้องไห้ เก็บเอาไว้คนเดียว หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด หัวใจ เมื่อเดินไปกับความรัก ทุกเรื่องราวที่แสนหนัก พระองค์รับเอาไป หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิ ที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด ยังมีสายลมที่อยู่ไม่ไกล รักไม่สิ้นสุด